สวัสดีเจ้า ป้าดาวจะมาทอดอันผักชะอมใส่ไข่เนาะ ไข่สี่ใบสี่แกนเจ้า ทอดใส่ผักละเนาะ ไปเจ้าเขาไปทอดกันเนาะ ใส่น้ำมันไปเจ้า บ่ใส่น้ำมันบ่อร่อยเนาะ ชะอมไข่ทอดค่ะ ผักละไข่ทอด ไข่ทอดชะอม แล้วแต่ถ้าจะเรียกจะได้ก็ได้เนาะ คนเจ้า ทอดไข่ต้องคน ให้มันเข้ากัน ทอดแบบหนาเจ้า แต่เขาทอดแฮมๆทอดตั้งนอกกันนะเจ้า ทอดไข่แบบหนาค่ะ หอมหอมเจ้า <laughs> หอมหอม ถ้าเราไม่อยากเอาไปตัดทีหลังเราก็ตัดในหม้อนี่เจ้า ตัดเป็นชิ้นเป็นชิ้นเนาะ มันตัดง่ายตอนตัดทอดๆนี่แหละ เวลาเขากินก็กินแยกถ้วยแยกจ้อนกันอยู่ดีนะ อย่างป้าดาวขอนี่ปกติกินข้าวรวมกันเนาะ ถึงจะกับข้าวเหมือนกันแต่กินกินแยกถ้วยแยกจ้อนกันเจ้า ประเพณีญี่ปุ่นปกติกินแยกถ้วยแยกจ้อนเนาะ เปิดจะมาสมัยดั้งเดิมนะเจ้า ประเพณีของเปิ่นเนาะ ตักแกงตักข้าวอย่างก็ ถ้วยจ้อนคนสุดคนสุดเจ้า กินร่วมกันกับข้าวเหมือนกันแต่ตักคนสุด จะบัดตักแกงรวมถ้วยกันเจ้าเมืองนอก ประเพณีญี่ปุ่นมันจะเป็นแบบนี้เนาะ ทำทอดกันดูเจ้าทอดแฮมๆแล้วก็ทอดแบบหนาเนาะ ตั้งนอกมันจะกรอบเจ้า ทอดเสร็จเรียบร้อยแล้วเจ้า ชะอมไข่ทอดผักละไข่ทอด ป้าดาวขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะเจ้าป้ากันคลิปใหม่คลิปหน้าเนาะ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ป้าดาวด้วยเน้อจำได้พลาดคลิปใหม่ๆเนาะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ